สวัสดีครับพี่น้องบองไปสุขุสุขครับวันนี้กับพ่อกันดีคือเก่าครับกับใบบักเขียบครับผม มื้อนี้อิหยังกับแม่
ต้มหมู
ต้มหมูย่างหางหมูแล้วก็ย่างแล้วก็มาต้มนะครับผมเปื่อยๆให้พี่น้องในเมืองในแย่งกันดีคือเก่าครับ น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะเนาะแม่เนาะ คือหนาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มครับผมอาจจะไม่เห็นแน่ครับน้ำจิ้มคือเก่า แม่ผมมักสมผัก <laughs> นี่สมผักพี่น้อง ย่างหางหมูย่างหางหมูไปเปื่อยครับพี่น้องเห็นบ่นี่
แต่อยาก
นาน เอากินแซ่บๆ <laughs> นาน
มาเด้อพี่น้องมากิน
เออ
ย่างหางหมู
นี่ครับผม ย่างหางหมูไปเปื่อยครับ สูตรผมนะครับเอามาย่างแล้วก็มาต้มให้ไปเปื่อยนะครับผมอ่ะ คุยเนาะนี่น้ำจิ้มเห็นบ่นี่ อืม อืม แซ่บ สุดยอดอีหลีแซ่บบ่แม่
แบบ
อืม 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 สมพักตามเลยเนาะเนาะครับเนาะ
เพิ่นเก็บผักขี้เหล็กมาแกงใส่
<laughs> อืม อืม เป็นจะได้กลับบ้านบ่ก่อน
บ่ได้กลับดอกค่าตาโควิด
นี่นะครับ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อืม สุดยอดครับ ตามด้วยสมพักมันก็แซ่บตามคำแม่อีเมียเพิ่นว่า อืม อืม หางหมูพี่น้อง ต้มไปเปื่อยย่างแล้วก็มาต้มไปเปื่อยอีก นะ ต่วยคำใหญ่ๆนี่ ต่วยคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม
อันบ่งงนะเนาะแซ่บ
อืม
หางมัน
อืม แกงอหย่างก็จังแซ่บมื้ออื่น
แกงผักขี้เหล็ก
แต่ไม่ใช่ใส่หนังใส่นี่บ่ อืม
ผักขี้เหล็กมาต้มใส่ มาแกงใส่
อืม แซ่บ บ่ได้กลับบ้านง่าย <laughs> เอาไม่อย่างคือไอ้บ้านเนาะ
มันโพด
นั่นโพดแซ่บบ้าน
ครับ
เออแซ่บ
ชอบลุงนะ
<laughs> ลูกลูกพี่น้อง <laughs> ถ้วยครับมีไงพี่น้องหางหมูนะครับผม ถ้วยถ้วยถ้วยจังสิ มึงผมสิถ้วยมึงพี่น้อง สุดยอดครับผม อืม อืม สวัสดีครับ